สวัสดีครับ นี่เรามาที่วัดครับ จุดสุดท้ายของเย็นวันนี้ ของวันนี้ เราจะ เข้าไปวัดนะครับ นี่ของ จะเป็นยังไงค่อยว่ากัน สวัสดีครับ เรามาที่วัดนะครับ นี่เข้าวัด เธอเข้ามาเลยแล้วรถนั่งไม่มี โอเคครับ นี่เราเข้ามาบริเวณวัดนะครับ สวยงาม โอ้โห วัดที่นี่ก็มี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะนี่ มีพระอินทร์อ๋อก็มีผสมปนเปความเป็นพุทธเป็นฮินดู นะครับ โอเค สวยงาม นี่คือสัญลักษณ์ของ เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของวัดที่12ปันนาเลยนะครับของไทยลื้อ สวยงาม โอ้ใส่แว่นแล้วมาดูดีๆไม่ใช่นะครับเป็นฮินดูทั้งหมดเลย นะครับมองแรกๆคิดว่าเป็นยักษ์ยังไม่ใส่แว่นตา โอ้โห ศิลปะวัฒนธรรม ตีฆ้องแล้ว โอเค
ครบตามเป้าแล้ว
ที่วัดนะครับ หน่วยจุดธูปขอพร พระเชิญดู ในวัดครับ มาเลย ศิลปวัฒนธรรมภายในวัด ยิ่งใหญ่สวยงามครับ ด้านในวัดนะครับ หน่วยบูชาวัตถุมงคลมาแล้ว มาแล้วครับ น้ำตาพระอิสโอ้นี่มีน้ำตานี่มีน้ำตา
เท่าไหร่อาจารย์จ่ายให้เท่าไหร่
ของดีเลยครับ น้ำตาน้ำตาน้ำตา โอ้สวยงามครับที่วัด นี่ น่าจะเป็นผู้นำหรือเปล่า น่าจะมาถึงเร็วกว่านี้เนาะ80ไหมไปซื้อ80เบิดคักเลยออก90โอเคอันนี้ภายในวัดนะครับเฮ้ย เขาห้ามถ่ายรูปเหรอ
ห้ามซื่อๆหากบ่มีหากบ่อันนั้นหากบ่มีไผ
อ๋อก็ถ่ายหมดแล้วเนาะ โอเค ท่านประธานครับ สาธุสาธุสาธุ พระประธานในอุโบสถนะครับวิหาร วันนี้น่าจะเป็นหอระฆัง
ถ่ายแล้ว แค่อยากหามุมอยู่เฉย ไม่ได้
หอระฆัง